สำหรับครูชื่ออาจารย์วันทนาผลเจริญค่ะ เมื่อก่อนเป็นอาจารย์อยู่ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีค่ะ สำหรับ ในสวนนะคะก็มีทุเรียนเป็นหลักแล้วก็มีมังคุดบ้างเล็กน้อยค่ะ
ครับชื่อสำราญผลเจริญครับ อดีตก็เป็นข้าราชการ ครูที่เบญจมราชูทิศเช่นกันครับ แล้วก็ หลังจากที่ Early Retire มาก็ผันชีวิตมาเป็นเกษตรกรทำสวนทุเรียนที่ หมู่บ้านทุ่งกระบินครับ ตำบลคลองพลูเขาคิชฌกูฏจันทบุรีครับ
ความคิด ในการทำแก็บนะคะ สำหรับครูเองเนี่ยไม่ไม่ได้คิดว่าการทำแก็บแล้วจะต้องขายผลไม้ให้ได้ราคาสูงไม่ได้คิดไม่ได้คิดไกลไปถึงขนาดนั้นนะคะความคิดครูก็คือ มุ่งเน้นมุ่งเน้นถึงความปลอดภัยมากกว่า ค่ะปลอดภัยมีสามอย่างด้วยกันนะคะก็คือปลอดภัยต่อตัวเองปลอดภัยต่อ อะไรผู้ปฏิบัติงานคือแรงงานนะคะแล้วก็ปลอดภัยอันที่สองก็คือปลอดภัยต่อผู้บริโภคคือเขาทานผลไม้จากสวนเราแล้วเนี่ยมีความปลอดภัยค่ะแล้วก็ประการที่สามก็คือปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม คือเราเน้น เท่านี้นะคะเราไม่ได้เน้นว่าจะต้องขายผลผลิตได้ราคาสูงกว่าแปลงอื่นๆที่ไม่ได้ทำค่ะ ภาพอนาคตนะคะครูคิดว่าทำยังไง จะให้สวนเราเนี่ยมันยั่งยืนไม่ตายไม่ไม่อะไรคะคือถ้าตายไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะขายผลผลิตได้นะคะ วิธีการก็คือเป็นการผสมผสานดีกว่าเราจะไม่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของเคมีล้วนๆเราจะเน้นทำผสมผสาน ระหว่างอะไรสารเคมีกับสารชีวพันธุ์ค่ะ
ครับในสมัยอดีตที่ผ่านมาก็ชาวสวนทุเรียนก็อาจจะปัญหาน้อย แต่ว่าภายหลังก็จะมีศัตรูพืชและศัตรูพืชมากขึ้น แล้วก็เชื้อโรคก็ค่อนข้างจะ รุนแรงมากนั้นตอนนี้คิดว่าเกษตรผสมผสานก็คือมีการใช้ จุลินทรีย์ช่วย เช่นอาจจะเป็นใช้ไตรโคเดอร์มาใช้คีโตเมียม ซึ่งจะเป็น ราที่กินราด้วยกันเองก็น่าจะเป็นทางทางเลือกที่ที่เหมาะสมกับเกษตรกรในยุคนี้นะครับ
แล้วในในสวนของเรานะคะก็มีการทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านบ้างนะคะอย่างตัวอย่างเช่น การป้องกันเพลี้ยแป้งเนี่ยเราจะใช้ เราจะใช้การโรยโคลนโรยโคลนเพื่อที่จะให้มดอ่ะ มันมันไปอะไรนำเพลี้ยแป้งเนี่ยขึ้นไปบนต้นอันนี้ก็เป็นการช่วยได้ค่ะ แล้วก็การป้องกันอะไร แมลง
ด้วงหนวดยาวด้วงหนวด
ด้วงด้วงด้วงหนวดยาวอะค่ะอ่าเราจะใช้อวนอวนนะคะล้อมต้นทุกต้นที่มันอ่าอะไร ที่มันสามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้เนี่ยทุกต้นเลยเราทำทุกต้นเลยนะคะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอันนี้ขอยืนยันนะคะ
นี่การใช้อวน
อ่าอ่า
โอบล้อมที่สวนต้นกันเนื่องจากว่า
อ่า
ในวงจรชีวิตของด้วงหนวดยาวนั้นจะมีระยะที่มีการผสมพันธุ์ที่บริเวณใต้ดิน และจากนั้นตัวเมียก็จะปีนขึ้นตามลำต้นของทุเรียน
ค่ะ
ฉะนั้นการใช้อวนอันนี้ก็จะเป็นการตัดวงจร มันก็จะถูก ถูกอวนนั้นจับติดอยู่ที่ที่โคน
ค่ะ การทำ จี เอ พี เนี่ย มีประโยชน์มากค่ะคือมันทำให้สวนเราเนี่ยเป็นระเบียบและเป็นระบบดียิ่งขึ้นและในปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยประเทศต่างประเทศในเอเชียเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวที่เน้นตัวนี้มาก แต่ปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ญี่ปุ่นประเทศเดียวนะคะประเทศจีนซึ่งเป็น เป็นอะไรเป็นการค้าใหญ่ของเรานะคะที่เราจะส่งออกไปจีนเนี่ยมากทีเดียวนะคะโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะคะส่งส่งไปจีนมากจีนยังเน้นตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เกษตรกรเนี่ยจะต้องมีแล้วนะคะคือถ้าไม่มีแล้วเนี่ยเราบางลงหรือบางแห่งจะไม่รับ สวนที่ไม่มี จี เอ พี ด้วยค่ะ
จี เอ พี ก็เหมือนกับเป็นระบบมาตรฐาน ของสวนครับ ก็เหมือนกับบริษัทสมัยก่อนก็ใช้ระบบ ไอ เอส โอ ต่างๆ เพื่อกำหนดมาตรฐานในสวน ตอนนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกันมากนัก เนื่องจากว่าดูแล้วก็คือไม่ว่า คนไหนที่ไม่ทำก็ตาม ก็เห็นก็เห็นว่าขายผลผลิตได้เหมือนเดิม ก็คือ ในสมัยก่อนนั้น แต่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าต้องมีความ จำเป็นแล้วที่ทุกสวนจะต้องมี จี เอ พี กำกับไว้ เนื่องจากว่าเวลาที่ผู้ซื้อรายใหญ่ของเราก็คือจีนเนี่ยจะมีการตรวจสอบย้อนกลับมาจะได้ทราบว่าสวนไหนที่มาตรฐานไม่ไม่ถึงไม่เพียงพอที่จะกำหนด เพราะตัวนี้การค้าก็ มีการ เรียกว่าเร่งรัดในเรื่องของเอกสารตัวสำคัญนี้เป็นอย่างยิ่ง เกษตรกรก็มีความจำเป็นครับในยุคนี้
อ่าอันนี้อะไรครับอาจารย์ข้างหน้าคือ
อันนี้ อันนี้เป็นการบันทึกการพ่นสารเคมีค่ะ
อ๋อนี่อาจารย์แบ่งเป็นแปลงๆด้วยนะครับ
อ่า อ่าแบ่งเป็นแปลงๆค่ะพอดีมีหลายแปลงค่ะ
โอ้โห อืม
ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นไฟบังคับที่ว่าการทำ จี เอ พี เนี่ยจะต้องมีการบันทึกการ พ่นสารเคมีค่ะ อันนี้เขาจะต้องมีการสำรวจโรคแมลงก่อนนะคะแต่ว่า ครูมาทำเนี่ยให้มันสะดวกก็คือสำรวจโรคแมลงกับการบันทึกการพ่นสารเคมีเนี่ยจะอยู่ในหน้าเดียวกันเลยเพื่อความสะดวกอะค่ะหลักการเก็บสารเคมีนะคะเราจะใช้สารเคมีที่เป็นผงเนี่ยไว้ข้างบนนะคะแล้วก็สารเคมีที่เป็นน้ำเนี่ยเราจะไว้ข้างล่างค่ะอันนี้คือหลักการเก็บนะคะแล้วก็แล้วก็ต้องมี อะไรถังทรายเอาไว้เวลาสารเคมีหกนี่ค่ะมีถังทราย เนี่ยเอาไว้สารเคมีหกค่ะ แล้วเราเราเราก็แยกยาลานะคะยาที่เป็นกำจัดลาเนี่ยไว้คนละแห่งกับสารเคมีที่กำจัดโรคแมลง